สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 32 แล้วนะคะ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ พระของน้องนะคะเป็นพระเหมาตามบ้าน พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อพูดคุยกับน้องได้ที่เบอร์ 087-6262939 นะคะ เบอร์นี้นะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาค่ะพี่ๆหนูขออนุญาตนะคะ แจ้งราคาการจัดส่งสำหรับช่องน้องก่อนนะคะ ทุกรายการ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีค่ะ ใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ มาค่ะเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เลี่ยมจับขอบแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อไปค่ะ 300 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ หนูจะส่องกล้องให้ดูข้างหน้าและข้างหลังนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อไปรายการที่ 1 300 บาทนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ 2518 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 2 ค่ะ ต่อมาเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพ.ศ. 2503 ค่ะ อายุ 82 ปีค่ะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ สามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อพูดคุยกับน้องได้นะคะ องค์นี้หมายเลขที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ พระครูวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ 2466 นะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ 300 บาทเหมือนกันนะพี่นะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 4 นะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เหรียญหลวงพ่อลุงนะคะ วัดหนองศรีนวลนะคะ นครสวรรค์ 2489 นะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อลุงนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 5 นะคะ องค์นี้นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อลุงนะคะ นี่ค่ะรายการที่ 5 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะรายการที่ 6 นะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ 6 นะคะพี่ๆ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 6 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ต่อมาเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดรายการที่ 8 ค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 8 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะพระปิดตานะคะ รายการที่ 9 เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 9 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆ เบอร์ติดต่อ 0876262939 นะคะ องค์นี้นะคะหมายเลขที่ รายการที่ 9 นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่ 10 ค่ะ หมายเลขที่ 10 นะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ หมายเลขที่ 10 เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ 300 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ หมายเลขที่ 10 นะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ โทรมาแจ้งหมายเลขรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0876262939 นะคะ เบอร์สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ หลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นหนุมานค่ะ รายการที่ 11 นะคะสำหรับองค์นี้นะ นี่ค่ะ หลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ สำหรับรายการที่ 11 นะคะ ต่อมารายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ ด้านข้างเป็นมังกรล้อมรอบนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 12 หลวงพ่อเอียนะคะ เป็นมังกรล้อมรอบท่านนะคะ องค์นี้นะ สวยนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ รายการที่ 12 ค่ะ ต่อมารายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ รายการที่ 13 นะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะคะ จอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ 14 นะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 14 นะ ต่อมาค่ะรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานรายการที่ 15 นะคะ นี่ค่ะรายการที่ 15 ต่อมารายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 16 นะคะสำหรับองค์นี้นะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ชนมายุ 77 ปี พ.ศ. 2484 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงรายการที่ 17 นะคะสำหรับองค์นี้นะพี่นะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 17 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมขึ้นบูชานะคะ พี่ๆ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 18 นะคะ องค์นี้รายการที่ 18 ค่ะ หลวงปู่ทวดรายการที่ 18 นะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ ต่อมารายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เหรียญหลวงปู่สวงค่ะ ถ้าหนูพูดผิดยังไงหนูต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 19 ค่ะ เหรียญหลวงปู่สวงค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 19 นะคะ ต่อมารายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 20 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่ 20 นะคะ 300 บาทนะพี่นะ นี่ค่ะ ต่อมารายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อมารายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยค่ะ อายุ 78 ปีนะคะ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆองค์นี้นะ 300 บาทนะคะสำหรับรายการที่ 22 นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อมารายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 23 เป็นพระกิ่งนะคะ ด้านหลังค่ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะสำหรับรายการที่ 23 นะคะพี่ๆพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะ สำหรับรายการที่ 23 ค่ะพระกิ่งนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อมารายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ 300 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 24 นะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อมารายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันรายการที่ 25 นะคะ 300 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 25 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อมารายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 26 นะคะ นี่ค่ะ ต่อมารายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 27 นะคะ พระปิดตาน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ รายการที่ 27 นะพี่นะ องค์นี้นะคะ แต่สวยนะคะพี่ นี่ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ วัดบ้านแจ้งอยุธยานะคะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 28 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อนายค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ต่อมารายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะ 300 บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ 29 นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 29 นะคะ 300 บาทนะคะ องค์นี้นะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 29 นะคะ ต่อมารายการที่ 30 ค่ะ องค์สุดท้ายสำหรับ 300 บาทนะคะ รายการที่ 30 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ 300 บาทนะคะ องค์สุดท้ายสำหรับรายการ 300 บาทค่ะ รายการที่ 30 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 บาทนะคะพ.ศ. 2470 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ 30 นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ 300 บาทค่ะ นี่นะคะ รายการ 300 บาทนะคะ มีตั้งแต่รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 30 นะคะ 1 รายการ 300 บาท 4 รายการ 1,000 บาทไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะน้องขออนุญาตนะคะ แซม 2 รายการสุดท้ายเป็น 500 บาทนะพี่นะ รายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 500 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ 500 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยนะคะพี่นะองค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 31 500 บาทนะคะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 31 นะคะ 500 บาทค่ะ ต่อมารายการที่ 32 องค์สุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ รายการที่ 32 ค่ะ 500 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะ 2460 นะคะ เหรียญนี้สวยนะคะพี่ๆนะ องค์ละ 500 บาทนะคะ รายการที่ 31 และ 32 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่ 32 นะพี่นะ นี่ค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้า EP นี้ผิดพลาดประการใดนะคะน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ช่วยเอ็นดูน้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆหลายๆคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ